เดินไปไล่นะไปตกหลุมมาแล้วมันก็ เขาไม่รู้ว่าหัวเข่ามันพลิกหรือมันเป็นไรป้าก็ไม่รู้นะ แต่มันก็ลุกขึ้นไม่ได้
เดินไม่ได้ แล้วไปตกหลุม
มันตกหลุมก็มาตกหลุมแล้วก็เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้มากี่ปีครับพี่หน่วย
เกือบครึ่งปีแล้วที่เดินไม่ได้นอนอยู่กับบ้านไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้เลย
จ้ะ
พี่หน่วยครับ
แล้ว
รู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนที่เดินไม่ได้
เสียใจ
ทำไมเสียใจอะครับพี่หน่วย
เสียใจเห็นคนอื่นเขาเดินกันทำไมเราทำเวรทำกรรมอะไรถึงถึงเป็นแบบนี้
แล้วผมได้ข่าวมาว่าถึงขนาดต้องกวักมือเรียกคนซื้อข้าวเลยเหรอ
ใช่
คือแม้กระทั่งกับลุกก็ทำไม่ได้
ไม่ได้ก็มันเดินไม่ได้มันเสียวพอเราลุกขึ้นมันเนี่ยมันเสียวใช่
นะ ไอไอตอนเนี้ยคือลุกไม่ได้เลย
ลุกไม่ได้
แล้วพอลุกเนี่ยโทษนะครับ พอพอตอนจะลุกเนี่ย มันเหมือนต้องใช้น้ำหนักลงไป
ใช่
มันมันไม่ได้เลยมันเสียว
เสียวเสียวหัวเข่า
แล้วตอนนี้ที่บอกว่าดีขึ้น พี่หน่วยลองเดินให้ผมดูหน่อยได้ไหม
เดินได้ไม่เป็นไรป้าผัดข้าวอยู่ทุกวัน
ไหนเนี่ยไหนลองเดินมันนี้
เนี่ยป้าผัดข้าวอยู่ทุกวัน
นี่นี่มันโทษนะพี่หน่วยมันนี่
ป้าก็ผัดข้าวทุกวัน ดีดีใจไงที่ว่าเราเดินได้แต่อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่าเราจะเดินได้ แต่ไม่รู้จะพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่เจอยาตัวนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเดินได้ไหม ก็บอกทุกคนแล้วนี่ก็ให้ลูกกินอยู่ลูกชายป้าก็เจ็บเอวมันก็กินหายทุกวันนี้มันก็กินอยู่
ครับ โอ้ยืนยันได้เลยไหมครับ
จ้า
ว่างาดำของเราดีจริง
จ้าดีจริงๆลงเถอะลงใครไม่เคยกินก็ลองกินดูป้าเนี่ยเป็นตัวอย่าง ถ้าไม่เชื่อก็มาถามป้าเถอะนะป้าผัดข้าวอยู่ตรงหัวโค้งเนี่ย